สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหวยลาวเฉพาะกิจนะคะ ของวันที่ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ตัวเด่นของเราใช้ตัวรูดเอาเลย สามกับหกนะคะ ส่วนตัวรองก็สี่ เจ็ด แปด ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี อย่าลืมกดติดตามคลิปให้เราด้วยนะคะ เมื่อคืนรู้สึกว่าของเราก็เข้านะตัวเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด หวยลาวเฉพาะกิจ ใช้รูดบนล่างนะคะ หรือเพื่อนๆจะเลือกตัดเอาก็ได้นะ ถ้าชอบตัวไหนก็ตัด สำหรับคลิปหวยลาวเฉพาะกิจของเราก็จบลงแต่เพียงแค่นี้ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนกดติดตามคลิปให้เราด้วย เฮงเฮงรวยรวยปังปังนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม สวัสดีค่ะ